โอเคครับ ตอนนี้มันก็เป็นวันที่2แล้วครับที่ Roblox ไม่เปิดให้เข้าไปเล่นสักทีนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงผลกระทบต่อ ผมและเพื่อนผมและหรือน้องผม นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแบบผมก็ไม่ได้ช็อกอะไรมาก เพราะว่าผมมีเกมสำรองอยู่แล้วเนาะ Minecraft นะ แต่ใครอย่างวีนะครับเขาตอนนี้คือเขาเล่น Roblox แบบเขาเล่น Roblox อย่างเดียวไง คือแบบพอไม่มี Roblox เขาก็แบบร้องไห้วันหนึ่งอะคือแบบร้องไห้เลยอะนะ แล้วคือแบบแล้วพอแต่ว่าพอเพื่อนผมอะก็ชวนไปเล่นเกมอื่นจนได้แล้วนะ ก็เลยได้เล่นเกมเนาะ
โอเค
ส่วนเพื่อนผมก็ กลับไปเล่นเกมเก่าๆนะครับ เป็นเหมือนกับใช่มันกลับไปเล่นเกมเก่าๆที่ว่าเคยเล่นกันนะ เช่น Among Us Among Us Mini World เนี่ย Mini World มันก็กลับไปเล่นผมก็โหลดไว้ Mini World ถ้าอยากให้ทำก็คอมเมนต์ได้ ก็จะเป็นมานี้ ส่วนตัวผมก็มีเกมสำรองใช่ไหม ผมบอกไปส่วนน้องผมก็ตามเพื่อนผมไปนั่นแหละนะ ผมก็ต้องตามไป เพื่อความสนุกแต่ตอนนี้คือแบบถ้ามี Roblox ก็จะดีเพราะว่าตอนนี้คือแบบผมเล่น Minecraft แล้วมันก็ โดนแบน Hypixel ไงผม บอกไปในคลิปวิดีโอนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย